คุณคงรู้จักมหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังที่ผู้คนต่างใฝ่ฝันอยากจะมาเรียนที่นี่ และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 เรื่องจริงของมหาวิทยาลัยกรุงเทพที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน อันดับที่ 10 ความเป็นมาของสถาบัน มหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก่อตั้งเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2505 โดยมีอาจารย์สุรัตน์และอาจารย์ปองทิพย์ โอสถานุเคราะห์เป็นผู้ก่อตั้ง เดิมชื่อว่าโรงเรียนไทยเทคนิค ต่อมาเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2527 ทบวงมหาวิทยาลัยได้อนุมัติให้เปลี่ยนสถานภาพเป็นมหาวิทยาลัยกรุงเทพ นอกจากนี้ยังมีคณะผู้ร่วมก่อตั้ง ซึ่งทำให้มหาวิทยาลัยเติบโตมาอย่างมั่นคงจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 9 สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยกรุงเทพใช้รูปเพชรประกอบในตราประจำมหาวิทยาลัยมาโดยตั้งแต่แรกเริ่มก่อตั้ง ซึ่งมีที่มาจากนามของผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยคือสุรัตน์ที่แปลว่าแก้วอันประเสริฐ ซึ่งก็หมายถึงเพชรนั่นเอง การนำรูปเพชรมาใช้เป็นตราประจำมหาวิทยาลัย จึงเป็นการให้เกียรติและรำลึกถึงผู้ก่อตั้ง นอกจากนั้นเพชรยังสื่อความหมายถึงคุณค่าและความแข็งแกร่ง อุปมาดั่งมหาวิทยาลัยเป็นเสมือนสถานที่เจียระไนให้นักศึกษากลายเป็นเพชร ซึ่งทรงเกียรติและทรงคุณค่า โดยรูปแบบดั้งเดิมเรียกว่า เพชรในชัยพฤกษ์ ซึ่งเป็นตราที่ประกอบไปด้วยรูปเพชรอยู่ตอนบน เล่มหนังสืออยู่ตอนล่าง และล้อมรอบด้วยช่อชัยพฤกษ์ แต่ปัจจุบันได้มีการออกแบบเพิ่มสีสัน เพื่อให้สื่อความหมายชัดเจนขึ้น เพิ่มความทันสมัยมากขึ้น โดยยังคงใช้รูปเพชรอยู่เหมือนเดิม อันดับที่ 8 บริการในมหาวิทยาลัย สำหรับมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเรา ถ้าให้นึกถึงบริการที่เราคุ้นเคย เชื่อว่าทุกคนต้องพูดถึงรถราง หรือที่เรียกกันอีกอย่างว่ารถซาฟารี ที่วิ่งรับส่งตามแต่ละตึกในมหาวิทยาลัย รถรางถือว่าเป็นบริการยอดฮิตที่นักศึกษาได้ใช้บริการ โดยจะให้บริการทุกวันในเวลา 7:30 น.จนถึง 19:45 น.เรียกได้ว่าถ้าคุณมีโอกาสควรไปลองใช้บริการเจ้ารถรางนี้ดูสักครั้ง อันดับที่ 7 ม.กรุงเทพไม่ถูกกับฤดูฝน มหาวิทยาลัยแห่งนี้ไม่ค่อยจะถูกกับฝนสักเท่าไหร่ ในช่วงเวลาที่มีฝนตกหนักหรือในฤดูฝนนั้น จะมีน้ำขังในบริเวณของมหาลัยเป็นจำนวนมาก ทำให้การจราจรและการเดินทางมายังมหาวิทยาลัยนั้นยากลำบาก และเป็นปัญหาที่ยังค้างคามาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 6 ติดอันดับ ในปี 2019 QS Asia University Ranking สถาบันจัดอันดับมหาวิทยาลัยชื่อดังระดับโลก ได้ทำการประกาศผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งในการจัดอันดับครั้งนี้มีมหาวิทยาลัยของไทย ทั้งสถาบันของรัฐและเอกชน ติดอันดับเอเชียทั้งหมดกว่า 19 สถาบัน และเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพสามารถติดท็อปมหาวิทยาลัยเอกชนอันดับหนึ่งของไทย และในอันดับที่ 405 ในภูมิภาคเอเชีย อันดับที่ 5 จำนวนอาจารย์และนักศึกษา คุณรู้ไหมครับว่าจำนวนของอาจารย์ที่สอนและจำนวนของนักศึกษาที่ศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้นมีทั้งหมดเท่าไหร่ โดยในปี 2018 บนเว็บไซต์วิกิพีเดียได้ระบุว่า มหาวิทยาลัยกรุงเทพนั้นมีจำนวนอาจารย์ผู้สอนทั้งหมด 551 คน และมีจำนวนของนักศึกษาที่ศึกษาอยู่ที่มหาลัยอยู่มากถึง 27,868 คน อันดับที่ 4 ซอยรังสิตภิรมย์ เรียกได้ว่าสิ่งที่อยู่คู่กับมหาวิทยาลัยคงหนีไม่พ้นซอยในตำนานอย่างซอยรังสิตภิรมย์ ซอยแห่งนี้เป็นทั้งแหล่งพักอาศัยของนักศึกษา และเป็นแหล่งรวมของกินมากมาย ซอยแห่งนี้ยังถูกขนานนามว่ามีทุกอย่างที่นักศึกษาต้องการ โดยระยะทางความลึกของซอยรังสิตภิรมย์นั้นมีความยาวอยู่ที่ 850 เมตร อันดับที่ 3 คณะแรกที่เปิดสอน หลายๆ คนคงจะคุ้นหูกับคำว่านิเทศม.กรุงเทพ จึงทำให้คิดว่าคณะนิเทศศาสตร์เป็นคณะสาขาแรกที่ทางมหาวิทยาลัยได้เปิดสอน แต่ในความจริงนั้น ทางมหาวิทยาลัยได้เปิดสอนสาขาวิชาแรกคือ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบริหารโรงแรม และสาขาวิชาบัญชี ในปีพ.ศ. 2505 ส่วนในคณะนิเทศศาสตร์นั้น ทางมหาวิทยาลัยได้เปิดสอนในภายหลังในปีพ.ศ. 2514 โดยแต่เดิมได้ใช้ชื่อว่าแผนกวิชาสื่อสารมวลชน อันดับที่ 2 ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในด้านการพัฒนาคุณภาพเกี่ยวกับการเรียนการสอนและบุคลากร ทางมหาวิทยาลัยได้รับการสนับสนุนในด้านวิชาการจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงดีเด่นจากหลายประเทศ โดยมีทั้งหมด 64 มหาวิทยาลัยจาก 27 ประเทศทั่วโลก อันดับที่ 1 ม.กรุงเทพในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยกรุงเทพถือเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่มีชื่อเสียงมากๆในปัจจุบัน และนอกจากนี้ในปี 2019 Forbes ได้จัดอันดับมหาเศรษฐีในแต่ละประเทศ โดยประเมินจากข้อมูลทางการเงินและการถือครองหุ้น โดยในประเทศไทยนั้น ตระกูลโอสถานุเคราะห์อยู่ในอันดับที่ 8 โดยมีมูลค่าทรัพย์สินที่ถืออยู่เป็นจำนวน 95,700 ล้านบาท